สวัสดีจ้าพี่น้อง นั่งให้อาหารไก่ป่า ไก่ป่าก็เชื่องเชื่อง คุ้นคนแหมจ้ะ ข้าวสารมันเหลือนะ ก็เลยเอามาให้ไก่ มึงก็กินแบบว่ากินแบบเซยคือจั่งไก่เลี้ยงนี่จ้ะ บ่คือไก่ป่า คือไก่เลี้ยงแหมจ้ะพี่น้อง กินแบบว่าก็มีตื่นมั่ง แต่ว่าหั้งแบบว่าบ่ตื่นชนิดแบบวิ่งหนีนะ ก็กินไปแล้วก็ตื่นไปนะ เห็นบ่จ้ะ ประมาณนั้นเลย ว่าเชื่องบ่ แม่ทิพย์ว่ามันเชื่องอยู่ เพราะว่ามันเป็นไก่แบบ ขนาดบ่มีคน บ่ได้อยู่กับคนจั่งซี้นะจ๊ะ มันก็ต้องมีตื่นเป็นมั่งเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก็บ่ถึงขนาดว่าแล่นหนีนะ ก็แม่ทิพย์สิว่าเขายังเชื่องอยู่ เนี่ยจ้ะ ก็กินไป เพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะมีความสุขมากเลยที่พวกแม่ทิพย์มา เพราะว่ายามมื้อเช้าเขาก็เข้ามายามแลงเขาก็กลับไปนอนจั่งซี้นะจ้ะ เนี่ย ยามมื้อเช้าก็พากันแล่นเข้ามาเปิดประตู ถ้าบ่เปิดประตูก็บินขึ้นข้ามรั้วมา บิน เนี่ยจ้ะ ก็ประมาณนี้เลย บินข้ามรั้วมาหา ถ้าเปิดประตูนี่เห็นแล่นเข้ามา ก็มาหากินอยู่ข้างในจ้ะ เพราะว่าข้างในมันยิ่งมีรั้วมันแฮ่งง่ายเนาะจ้ะเนาะ มาหากินในนี่มันก็ปลอดภัยแหมจ้ะ มันปลอดภัยกว่า แล้วมันก็บ่มีหมามีหยังมาไล่แหมจ้ะ ตั้งแต่แม่ทิพย์มีรั้วนี่จ้ะ แต่กี้มันก็จะมีหมามีหยังมาก็จะไล่เขาจั่งซี้นะจ้ะ หมาข้างบ้าน แต่ว่าตอนนี้มันมีรั้วแล้วหมามันก็เข้าบ่ได้นะ มันก็เลยยิ่งเฮ็ดให้เขาแบบว่าปลอดภัยมีความสุขในการหากิน เขี่ย คุ้ยเขี่ยอยู่แถวนี้แหละจ้ะ คุ้ยเขี่ยอยู่จั่งซี้แหละ ก็วนไปวนมาอยู่จั่งซี้แหละจ้ะ บ่ไปไส เนี่ย คือจั่งเห็นนี่จ้ะ ก็เลาะอยู่นี่แหละจ้ะ บัดทียามแลงก็เอาพากันออกไปนะ บ่ฮู้ว่าเขาไปนอนอยู่ไส ก็อาจจะนอนอยู่แถวๆนี่แหละจ้ะ เทิงต้นไม้แถวๆนี่ล่ะ แต่ว่ายามมื้อเช้าก็กลับมาจั่งซี้นะ ยามมื้อแลงก็ไป ยามมื้อเช้าก็มาจั่งซี้นะ แต่ว่ามาอยู่โดนบ่ อยู่หมดมื้อจ้ะพี่น้อง อยู่จั่งซี้หมดมื้อ ก็จะวนอยู่นำเฮาจั่งซี้แหละจ้ะ หมดมื้อ เนี่ย ก็เลยเอาอันนั้นมาเกลี่ยเพิ่น เอาข้าวมาเกลี่ยเพิ่น นี่ เกลี่ยให้เพิ่นกิน ดีกว่าจะถิ่มซื่อๆจ้ะข้าวนั่น แต่ว่าหั้งเกลี่ยแต่ไก่เด้อจ้ะพี่น้อง พวกนกพิราบพวกอิหยังแม่ทิพย์บ่เกลี่ย <laughs> แม่ทิพย์เกลี่ยแต่ไก่ เพราะว่านกพิราบนั่น มันชอบแบบ มันมีหลายเกินมันบ่ดีเด้อจ้ะพี่น้อง มันขี้แหม มันขึ้นไปเทิงหลังคาเนาะจ้ะเนาะ มันก็ขี้แบบมันสกปรกแหมจ้ะ สกปรกอยู่ นกพิราบจ้ะ ถ้านกพิราบอยู่หม่องใดนั่น โอ้ย ขี้นกนั่นซะแม่นหลายคักเด้อจ้ะ เคยเห็นแล้วจ้ะพี่น้อง ทำความสะอาดบ่หวาดบ่ไหวจ้ะ แต่ว่าไก่เขาผัด บ่จั่งซั้นจ้ะ ไก่น่ะ มันจะง่ายกว่ากันอยู่ ก็เลยมีหยังก็ให้เขากิน มีหยังก็ แต่ว่าพวกข้าว พวกเป็นพวกผลไม้แหมจ้ะ พวกข้าวพวกผลไม้จั่งซี้ให้เขากินอยู่จ้ะ ก็อยู่ จั่งว่าเขาเข้ามานี่ เขาแบบว่าเขามีความสุข แนมเบิ่งเขาเหมือนเขามีความสุขอะจ้ะ บ่ต้องระวังภัยอิหยังนะ แต่ว่าก็ระวังเจ้าของนั่นแหละจ้ะ พวกเดียวกันล่ะแย่งกันกินแล้วก็กัดกันแย่งกันจ้ะ เห็นบ่จ้ะ แย่งกัน หวงข้าว เนี่ย ก็จะ มันงามนะจ้ะพี่น้อง เบิ่งคักๆ แล้วมันงามแหม ไก่ตัวผู้ยิ่งงาม ไก่ตัวแม่ ตัวเมียเขาคล้ายๆ นกเขาจ้ะพี่น้อง เขาจะมีลาย ตัวผู้เขาก็ประมาณว่า งามแหมจ้ะ ตัวผู้ก็งาม มีลวดลาย มีสีสันแหมจ้ะพี่น้อง เบิ่งแล้วเพลินแหมจ้ะ ตัวผู้ก็เลย เบิ่งแล้วเพลินมากเลย เนี่ยจ้ะ ก็มาพาเบิ่งคือเก่าจ้ะพี่น้อง พาเบิ่งคือเก่า พาเบิ่งอันนี้ เบิ่งไอ้ไก่จ้ะพี่น้อง ไก่ เพราะว่าช่วงนี้บ่ค่อยได้เฮ็ด บ่ค่อยได้ไปไสมาไสดอกจ้ะ คลิปแม่ทิพย์นี่ก็สิมีตั้งแต่ไก่กับมีตั้งแต่สร้างรั้วนี่แหละจ้ะพี่น้อง เพราะว่าต้องเบิ่งเขานะ แบบว่าก็ไปไกลบ่ได้นะจ้ะพี่น้อง ก็เลาะๆ วนๆ อยู่แต่แถวเนี่ยจ้ะ ก็เลยอยู่แต่นำไก่นี่จ้ะ นำไก่ ไก่ป่าเนี่ย ไก่ป่าแล้วก็รั้วบ้านจ้ะพี่น้อง ไปก่อนเด้อ